<coughs> กราบสบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องพ่อน้องนำโชค สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะ อากาศแจ่มใสแล้วพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกเมื่อวานมื้อซืนนี้เนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสๆ เลยพี่น้อง เหลียวไปทางนาก็หญ้าเขียวอมทุ่มอยู่พี่น้อง ฝนตกหญ้าก็มี ให้งัวให้ควายกินเนาะ ฝนตกเช้าก็เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง เวลายามฝนตกมันก็เปื้อนแท้นี่ เปื้อนแฮง หยอกลูกชายอยู่ หยอกกับลูกชายอยู่หั่น กินบ่ข้าว
สบายดีพี่น้อง
หยอกกับน้องนำโชคอยู่ มา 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 กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเฮา ปิ้งเขียดมื้อ เยี่ยมเมื่อคืนพี่น้อง สองปิ้ง
หลายกว่าหั้นอยู่ ปิ้งบ่หลาย
แล้วก็มีแจ่วพริกดิบ
ดาบปื้อๆ อยู่
อาหารว่างเฮาก็มี หมากหุ่งสุกพี่น้อง
อาหารว่างก็สวยว่างเลย
กับจักห่อหยังพี่น้องเอ้ยนี่
หมก
แซ่บๆ มากันได้อพี่น้องเด้อ
ขี้ๆ แล้ว
จนฟูนหมากหุ่งสุก เอามาวาน เอามาวานนี่พี่น้อง มาแต่บ้านย่า
หมากหุ่งเอามา
น้องนำโชค
มาตำ
เอามา มา
หมากหุ่งสุก
บ่แม่นมัน
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
ปิ้งเขียดเมื่อคืนนี่ ปิ้งเขียดพริกดิบ แจ่วพริกดิบพี่น้อง
ปิ้งเขียดนี่พี่น้อง
ยุงก็มาแต่ไส กินกินกิน ลูกชายสิตื่นตีอยู่บ้อมๆ อยู่
นี่ผลไม้สด เอามือจับดูแล้วพี่น้องเอ้ย ใครบอกมือจับบ่แซ่บ กินหมากหุ่งสุกกับข้าว
กินแล้ว กินไม่แห้งเลย
อ๋อ ก็กิน
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินปิ้งเขียดเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย การคนเดียวเมื่อคืนแล้ว หลายเติบเนาะ ก็แล้วไต้
ไปไต้เขียด
ไปไต้เขียด
เขียดไม่ไข่ อ่ะ โอ้ย ยังเลยลูก
หลายเติบพี่น้อง นี่ตัวแม่ไข่ เค็มเค็มบ่
ยังเค็ม ใส่ปลาเค็ม
เอาต่อ ที่สุดเลย ผมดำ กินในเช้าก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่เช้าเลย
คือเผ็ดใช่ป่ะแจ่ว
แจ่วหยัง
คือเผ็ดแท้
แจ่วหยัง
แจ่วพริกดิบ
แล้วเรียกพริก
บ่เผ็ด บ่เผ็ดเนาะ บ่เผ็ด
จำได้ จับ
หอม
จับมื้อนึงกินจักห้ามื้อเนาะพี่น้อง
เผ็ดแฮงเลยพี่น้อง
เอ้า คือจังจับตัวนี้ขึ้นมา เขียดเจ้าได้ตัวนี้เนาะ เขียดก้อยตัวนี้
เอ้า มันกินแล้ว มันกินข้าว
ค่ะ เนาะ แซ่บ หัวแซ่บ ขี้แซ่บเว้ย เขียด ขี้ปลาเพี้ยนแซ่บ แค่ขี้ปลาแซ่บเนาะ
พอกินเยอะเนาะ
มันก็มันนะ
คือกินบ่ได้เนาะพี่น้อง ยังมันอยู่เขียดเนาะ
เยื่องมาแล้วนะ บ่ต้องย่านกินบ่ได้อะ กินให้เบิ่ง กินให้เบิด สุกเนาะ
ไข่หลายขนาด
เขียดไม่ไข่
เนี่ยไก่
จะได้ไก่อะ
ได้ไข่
ปิ้นปุ๊บลงหายเด้อ ใช่ก็ได้ก็ได้
อยากปิ้น ปิ้นบ่ได้ มันคาหัวพี่น้อง หัวใหญ่ แม่นหัวเขียดเลย หัวลูกชาย คาหัวใหญ่ก็เลยปิ้นบ่ได้ เลยก็ไห้อีก ปิ้นบ่ได้ก็มันไล่ขึ้นขนาดนั้น ไห้ โอ้ ไปแล้วเฮ้ย เอาแล้วเฮ้ย คอหัก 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 เอาม่วนเลย ปีนไปยังคอหักไหมเนาะ
แนวเขานั่นน่ะ
บอก
มันเป็นหยังเล็กน้อย
ยังคือดื้อแต่ว่าเห็นคมเนาะ เอาให้มันม้วนเข้าไปปาก
ดื้ออันนี้นะ น้อย 3 เดือนนี่นะ
ดื้อโพดโพพี่น้อง 3 เดือนกับ 2 มื้อ 2 มื้อนี่ เฮ้ย ปีนเลย เป็นว่ากระด้าวกระด้าว ปีนแต่บ่ทันได้ดอก มันคาหัว
ความพยายาม เด็กน้อยบางคนก็นอนเฉยแหละ นี่เขาพยายามเขาบ่ได้แบบ
ของเขา เอาละ มันก็จะเดียว
บ่ห้าม
พอแล้วครับ พอแล้ว ลูก พอ โชค เป็นยังไงวะเจ้าน่ะ
เฮ้ย
รุ่นนั้นลูกชายพี่น้องเอ้ย สิปีนได้หรือบ่ได้ ก็กินข้าวลูกชาย ปิ้นให้เบิ่ง ขว้ำให้เบิ่ง หยัง
คือจับแฮงคือเก่า
อะไร มันบอกงอ เจ้ามันเข้าไป
กินสองคนก็ยากกัน ปิ้งเขียดเต็มถ้วยอยู่ล่ะ
เอ้า เอ้า เป็นหยังวะ คำมา คำมา หายใจบ่ได้ เมื่อย ไปคือเก่า
มากับพวกของเราข่อยสิไปเฮ้ย
ไปอยากปิ้น ปิ้นแล้วนะ ฉันปิ้นได้ มันเก่งกับปิ้นเหรอ โชคเอ้ย ตัวหนึ่งนะ สองตัวนี้
ได้ไหม สองตัวเท่านั้น
ใช่ไหม
สาม
สามเนาะ เอาแล้ว
ตรงนี้
คือนะ มื้อแลงสิเยี่ยมให้อีก
ไปแล้วนะ มันยังมาตากแห้ง ข้าจะกินข้าวแน่มือลูกชายเด้อ
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วบัด นอนอากลากอยู่
บ่ได้เมื่อย เอามาก็ไปคือเก่า ข้อยพยายาม ข้อยพยายามสิขว้ำให้ได้
เจ็บบ่ได้ หนักหัว
ยังบ่ได้ฮอดเนาะ
จนถึงเวลามันเนาะ ถึงเวลาก็คว่ำคือกันเนาะ หนักหัวเท่าใดก็ไปได้ ถึงเวลามันไปพี่น้องเอ้ย
ข้อยยกเทื่อละน้อย พยายาม
บ่กินหัว
นี่กินหัวนี่นะ ได้อยู่กิน
ยันว่าจะกินจ้ะ
เอาไปละ มาถูกคอ
ตัวที่สี่แล้ว นี่ตัวไข่บ่เขียดนะ เห็นหน่อยไข่บ่
น้อยนี่ก็บ่ไข่เลย
ตัวผู้ก็บ่ไข่เนาะ มันเนาะ มันคือมันอยู่อะ ผมนึกว่ามันบ่มันแข็ง ฝนตกเริ่มเตือนเนาะ ลงไปทางลุ่มสิได้หลาย
เบิ่งค่ะ
เนาะ
มันพี่หลอก
บอกเนาะ
เป็นยังไง
จะพาย
หน้านี่
จะพายเนอะ จะเดิน
เก่าไปสองคน มันไปผู้เดียว
กินหมากหุ่งต่อก่อน เผ็ดแฮง
เผ็ดบ่ ข่อยคือบ่เผ็ดปานใด
จำว่าเนาะ
บัดนั้นเดี๋ยวเจ็บกระเพาะข่อย
ใส่มือพี่น้องเอ้ย ส้อมก็บ่เอามา
ใส่มือแล้วมันแซ่บจังวะ
กินข้าวแล้วกินของหวานต่อพี่น้อง
เหี่ยวแล้วบ่จ๊ะ
บ่เป็นหยัง
นั่น คืออิ่มไวแท้ บ่อิ่ม
อิ่มนะ กินยังหวานพี่น้อง กินอิ่ม
ได้ กินแฮง
กินอิ่มแล้วก็พอนะพี่น้อง ยังหลายแท้ ลูกชายก็เห็นตีงอยู่บ้ำๆอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่มือ คนขี้ดื้อนี่ นอนขวางลึงครึ่งๆอยู่ปี้นะปะ เอ้า ไป ไปนะ
อิหยัง
อย่าเว้านะ ข่อยบ่ให้ไผเว้านำดอก ข่อยไปผู้เดียวข่อย
นอน
นอนไปทางแม่แล้ว อย่ามาผมนะ หัวสิมาทางแม่แล้ว หัวสิมาทางแม่แล้ว ความดื้อนะ
กูบ่ให้นอน บ่นอน ให้นอนสาดบ่
เจ้านี่เนาะ โพดโพได้จันโชคเอ้ย ดาวๆอยู่
บ่สมหน่อยพี่น้องเอ้ย โพดโพ เด็กน้อยแข็งแฮงเนาะ
นี่นะแข็งแฮงหมด คันคนบ่แข็งแฮงเนาะ เอ้ยแล้วอยู่ได๋ ย่างกับไอ้พิอาภะ คนบ่แข็งแฮงนั่น
เดี๋ยวเบิ่งแต่เป็นหอบหืดหายใจบ่ได้ยังบ่หายแท้
เป็นหวัดเป็นไข้ส่ำหนึ่งบ่ไห้ โอ้ อึดขนาด มึนขนาด
ดื้อ
ดื้อขนาด
ดื้อบ่ มา กินข้าวนำแม่มา เอาไป
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สบายดี